ทวี จัดงาน มหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม ไกล่เกลี่ยหนี้ครัวเรือนหนี้กยศ.สำเร็จประชาชนหลายรายร่ำไห้ด้วยความดีใจ เมื่อวันที่ 28 เมษายนที่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์สไตลิชคอนเวนชั่นโฮเทลจังหวัดนนทบุรี พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานพิธีเปิดโครงการมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม และมอบนโยบายการแก้ปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนโดยมีนายเสกสรรสุขแสงอธิบดีกรมบังคับคดีนางสาวเอมออนเสียงใหญ่อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ นายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์และคณะผู้บริหารระดับสูงกระทรวงยุติธรรมร่วมให้การต้อนรับ พันตำรวจเอกทวีกล่าวระหว่างการเปิดงานว่ากระทรวงยุติธรรมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้นำความทุกข์ของประชาชนมาเปิดพื้นที่ให้เกิดการสมานฉันท์ที่จะเป็นกระบวนการยุติธรรมทางเลือก จากจุดยืนของกระทรวงยุติธรรมแสดงบทบาทในการธำรงความยุติธรรมมากว่า 133 ปี กระทั่ง ปัจจุบันในยุคที่มีพลวัตการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ด้านความยุติธรรมซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องทำให้แก้วิกฤตอย่างน้อย 4 เรื่อง 1. การแก้ปัญหายาเสพติด 2. การขจัดผู้มีอิทธิพล การทุจริตคอร์รัปชัน 3. การเอาชนะความยากจนและ 4. การทำให้ประชาชนได้รับการศึกษาภาคบังคับเพื่อให้ความยุติธรรมเกิดความเข้มแข็งโปร่งใสและเป็นที่ยอมรับของสังคม พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าจากข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยระบุประชาชนมีหนี้สินภาคครัวเรือนรวมกว่า 16 ล้านล้านบาทยังไม่นับรวมหนี้สินของสหกรณ์ของข้าราชการอีกว่า 2.8 ล้านล้านบาท ที่อาจถูกฟ้องบังคับล้มละลายหนี้ครัวเรือนหรือหนี้สินเหล่านี้กำลังสร้างความทุกข์ให้กับประชาชนและยังทำลายการพัฒนาเศรษฐกิจผมคิดว่าการแก้ปัญหาหนี้สินเหล่านี้ถือเป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ คนเป็นหนี้ยังต้องใช้หนี้แต่การใช้หนี้แล้วยังสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยเฉพาะหนี้กยศ.ที่มีการแก้ไขกฎหมายจากเดิมให้ลูกหนี้กยศ.จ่ายเบี้ยปรับ 18% เป็น 0.5% ลดดอกเบี้ย และลดภาระหนี้ด้วยการชำระเงินนำไปตัดยอดกู้ของเงินต้นมากขึ้นกว่าเดิมรวมถึงการปรับความผิดทางแพ่งไม่ให้ผู้ค้ำรับภาระหนี้ในกรณีลูกหนี้เสียชีวิต ซึ่งอาจมีผลให้ลูกหนี้บางรายที่ใช้หนี้อย่างต่อเนื่องได้รับเงินคืนจำนวนกว่า 6,000 ล้านบาทปี 2565 ปริมาณคดีที่เข้าสู่กระบวนการในชั้นศาล มีมากถึง 1.8 ล้านคดี ในจำนวนนี้เป็นคดีแพ่ง 1.4 ล้านคดีการแก้กฎหมายอาจลดการถาโถมของคดีที่เกิดจากหนี้สินครัวเรือน พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่านอกจากหนี้ส่วนบุคคลหนี้การเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์หนี้บัตรเครดิตผมยังให้ความสำคัญกับหนี้ซื้อบ้านโดยวางเป้าหมายให้ประชาชนสามารถมีที่พักอาศัย หรือที่ดินแปลงสุดท้ายอันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ของมนุษย์ซึ่งจะเป็นการสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับประชาชน แต่ประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองจึงขอฝากให้กรมบังคับคดีและหน่วยงานต่างๆของกระทรวงยุติธรรมในการดูแลปัญหานี้ด้วย ผมขอขอบคุณกรมบังคับคดีกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ. และหน่วยงานเครือข่ายสถาบันการเงินต่างๆที่เข้าร่วมงานแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนของทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งนอกจากประโยชน์ที่เกิดเป็นผลดีต่อลูกหนี้โดยตรงที่สามารถยุติหรือระงับข้อพิพาทแล้วยังมีประโยชน์ในแง่การแก้ไขปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนอย่างยั่งยืน ทำให้ปริมาณคดีขึ้นสู่ศาลน้อยลง โดยทุกคนที่มาร่วมงานจะได้รับความช่วยเหลือให้มีการปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้ภาระหนี้ที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนสอดคล้องกับรายได้ได้เจรจายุติข้อพิพาทด้วยความพึงพอใจ หากตกลงกันได้จะมีผลให้ไม่ถูกฟ้องคดีหรืองดการบังคับคดีตลอดจนเกิดการถอนการยึดทรัพย์ถอนการอายัดสิทธิเรียกร้องและถอนการบังคับคดี เป็นการประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการฟ้องร้องคดีและยังจะทำให้เศรษฐกิจสามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างมั่นคงอีกด้วยพันตำรวจเอกทวีกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในงานครั้งนี้มีการเชิญลูกหนี้พร้อมกับการเชิญฝ่ายเจ้าหนี้อย่างกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษากยศ.และสถาบันการเงินต่างๆเข้าร่วมอีก 16 แห่งได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมบสย.บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัท JMT Network Services จำกัดบริษัทบริหารสินทรัพย์ J จำกัดบริษัทบริหารสินทรัพย์ JK จำกัดบริษัท UOB Capital Services จำกัดบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน บริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนและบริษัทโตโยต้าลีสซิ่งประเทศไทยจำกัดเป็นต้น พร้อมการจัดกิจกรรมออกบูธนิทรรศการจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI สำนักงานกิจการยุติธรรม กรมบังคับคดี กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และหับเผยกรมราชทัณฑ์รวมถึงการให้คำปรึกษาทางกฎหมายและงานบริการให้ความช่วยเหลือประชาชน ซึ่งกรมบังคับคดียังเตรียมจัดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยช่วยเหลือหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ. และลูกหนี้ครัวเรือนอย่างต่อเนื่องในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ